ศูนย์บริการเกษตรพิรุณราชจัดตั้งขึ้นจากนโยบายการจัดตั้งศูนย์บริการประชาชน ภาคการเกษตรของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อให้บริการประชาชนในการขอรับบริการร้องเรียนร้องทุกข์ที่เกี่ยวข้องในด้านการเกษตร ซึ่งสามารถเข้ารับบริการด้วยตนเองได้สามระดับตั้งแต่ระดับกระทรวงที่สำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ระดับจังหวัดที่สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัด และระดับอำเภอที่สำนักงานเกษตรอำเภอทั่วประเทศ ศูนย์บริการเกษตรพิรุณราชกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ดับเบิลยู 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 ดอท พิรุณราช ดอท คอม คลิกเข้าสู่ระบบโดยเจ้าหน้าที่ดูแลระบบ เมื่อเข้าสู่ระบบจะปรากฏหน้าแรกของระบบ โดยประกอบไปด้วยเมนูทางแถบด้านซ้าย และรายละเอียดของแต่ละเมนูที่แสดงอยู่ในส่วนกลางของระบบ ซึ่งเมนูแรกคือเรื่องจากประชาชนมีรายละเอียดแสดงถึงเรื่องราวต่างๆที่ประชาชนเข้ามาใช้บริการศูนย์พิรุณราช เช่นการขึ้นทะเบียน การขออนุญาต เรื่องราวร้องทุกข์เมนูที่สองคือค้นหาเรื่องมีไว้สำหรับการค้นหาข้อมูลรายละเอียด เรื่องจากประชาชนที่เคยได้บันทึกลงระบบแล้ว เมนูที่สาม แจ้งเรื่อง มีรายละเอียดแบ่งออกเป็นสามส่วน ดังนี้ส่วนที่หนึ่ง ข้อมูลส่วนตัวของผู้มาติดต่อขอรับบริการ ส่วนที่สอง รายละเอียด ประกอบด้วยข้อมูลของผู้รับเรื่อง สิ่งที่ต้องการให้ดำเนินการ ส่วนที่สาม การดำเนินการจะเป็นการสรุปประเด็นที่ให้ดำเนินการและผู้รับผิดชอบดำเนินการต่อไป เมนูที่สี่ รายงานระดับจังหวัด การสรุปสถิติการดำเนินงานมีรายละเอียดประกอบด้วย จำนวนการให้บริการ สถานะการดำเนินการ สัดส่วนของประเภทแจ้ง สัดส่วนของช่องทางการรับเรื่อง สัดส่วนประเภทของเรื่อง ตารางแสดงหน่วยงานผู้รับเรื่อง และตารางแสดงหน่วยงานที่ดำเนินการ เมื่อคลิกปุ่มดำเนินการเสร็จสิ้นจะปรากฏชุดข้อมูลรายละเอียดของเรื่องจากประชาชนทั้งหมดที่เคยบันทึกในระบบนี้ ซึ่งสามารถตั้งค่าการแสดงจำนวนแถวได้มากที่สุด หนึ่งร้อย แถว โดยจะปรากฏเลขที่เรื่อง วันที่ ผู้ขอรับบริการ เรื่อง ประเภทเรื่อง ช่องทาง หน่วยงานรับเรื่อง ความเร่งด่วน และสถานะ และเมนูสุดท้าย รายงานภาพรวม จะเป็นการแสดงสถิติของภาพรวมการให้บริการศูนย์บริการเกษตรพิรุณราชระดับประเทศ โดยแสดงสถานการณ์ดำเนินงาน สัดส่วนประเภทการแจ้ง สัดส่วนช่องทางการรับเรื่อง สัดส่วนประเภทเรื่อง และตารางแสดงสถานการณ์รับบริการรายจังหวัดเพื่อเป็นการติดตามการดำเนินงานสำหรับผู้บริหารกระทรวงเกษตรและสหกรณ์